สภาพอากาศตั้งแต่ช่วงเย็นย่ำค่ำมืดของวันนี้เป็นต้นไปถึงวันจันทร์ที่ 25 มีนาคม จะมีปริมาณของฝนตกลักษณะกระจายตัวบางแห่งนะครับแถวบริเวณทางอีสานตอนกลาง ในขณะที่พื้นที่ส่วนใหญ่จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในช่วงตอนกลางวันถึงช่วงบ่ายจะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นในบางแห่ง หลังจากนั้นตั้งแต่ช่วงวันอังคารที่ 26 มีนาคมจับตาปริมาณของฝนจะเพิ่มขึ้นทั่วไทยครับ เนื่องจากว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็น จะแผ่ลงมาปกคลุมซึ่งจะเป็นระลอกใหม่ ด้วยกำลังปานกลางลักษณะเช่นนี้จะทำให้มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น ระหว่างช่วงวันที่ 26 ถึง 27 มีนาคม จากปัจจัยควบคุมลักษณะสภาพอากาศต่างๆนะครับ ก็ส่อไปในทางว่าลานิญาจะกลับมาในไม่ช้า ลักษณะสภาพอากาศนะครับในประเทศไทยมีการแปรปรวนค่อนข้างบ่อยครั้งนะครับ ก็ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อย ลักษณะสภาพอากาศตั้งแต่เย็นย่ำค่ำมืดวันนี้จากการอัปเดตใหม่ล่าสุดจะเป็นเช่นไรเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาและทั้งหมดนี้สามารถติดตามได้กับสิทธิคนจนคลิปนี้ครับ ฝากกดติดตาม ถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์ หากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดจากการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางช่องของเราได้อัปโหลดลงครับ
ตอนนี้เธอทำอะไร
สวัสดีครับท่านผู้ชมก็ต้องขอกราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประจำช่วงเย็นย่ำค่ำมืดของวันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคมนะครับ จากปริมาณของกลุ่มฝนที่เริ่มก่อตัวในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ จากภาพเรดาร์ปริมาณของฝนฟ้าคะนองที่จับได้นะครับ ว่ามีปริมาณของฝนฟ้าคะนองก่อตัวและเกิดขึ้น แล้วก็ตกลงมานะครับในช่วงบ่ายประมาณช่วงเวลา 15 นาฬิกาหรือว่าช่วงประมาณบ่าย 3นะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าสเกลที่เป็นสีเขียวสีเหลืองแล้วก็สีส้มนะครับเริ่มให้ค่ามีปริมาณของกลุ่มฝนเนี่ยก่อตัวแล้วก็ตกลักษณะกระจายตัวมีพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักในบางแห่ง ยังคงเป็นในพื้นที่เดิมๆครับคือบริเวณทางภาคอีสานตอนกลางนะครับอาทิเช่นบริเวณทางจังหวัดขอนแก่นทางหนองบัวลำพูทางตอนล่างทางอุดร ทางตอนล่างนะครับกาฬสินธุ์มหาสารคามนะครับคาดการณ์ว่าปริมาณของกลุ่มฝนบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับในช่วงตั้งแต่เย็นย่ำค่ำมืดนะครับในช่วงเย็นๆค่ำๆเป็นต้นไปถึงช่วงกลางดึกเนี่ยปริมาณของกลุ่มฝนกลุ่มนี้ก็จะค่อยๆเคลื่อนตัวครับไปปกคลุมแถวกาฬสินธุ์สกลนครแล้วก็นครพนมรวมถึงมุกดาหารต่อไปคล้ายๆเหมือนช่วงเมื่อคืนวานนี้เลย ในขณะที่กลุ่มฝนกลุ่มที่2จะอยู่ทางโซนภาคอีสานทางตอนล่างนะครับที่ติดกับบริเวณทางภาคตะวันออก ก็คือแถวบริเวณทางโคราชบุรีรัมย์นะครับแล้วก็ แถวทางโซนปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและก็จังหวัดตราดนะครับบริเวณทางโซนแถวนี้จะได้รับอิทธิพลมาจากกระแสของลมใต้และก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ก็คือปริมาณความชื้นจากบริเวณทางอ่าวไทยที่เคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมนั่นเองนะครับบริเวณทางภาคใต้ตอนบนเนี่ยจึงได้รับอานิสงส์จุดนี้ไปด้วยก็คือทางเพชรบุรีและก็ทางประจวบคีรีขันธ์นั่นเองนะครับสำหรับกลุ่มฝนในวันนี้ปริมาณของฝนบริเวณทางภาคกลางยังถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างน้อยถึงแทบไม่มีบริเวณทางภาคเหนือไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับกลุ่มฝนไม่มีอย่างแน่นอนนะครับเนื่องจากว่ากระแสของลมบนที่เป็นกระแสของลมฝั่งตะวันตกเนี่ยยังมีกำลังแรงอยู่แล้วก็ปกคลุมบริเวณทางภาคเหนือได้ตลอดช่วงเลยจากนั้นมาดูความคาดหมายตามแบบจำลองจากการอัปเดตล่าสุดกันบ้างนะครับเริ่มต้นกันในเรื่องของความเย็นนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าตั้งแต่ช่วงเช้ามืดของวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปถึงช่วงสายๆเวลาประมาณ 10 นาฬิกาของวันจันทร์ที่ 25 มีนาคมนะครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณทางประเทศไทยยังคงมีกำลังค่อนข้างอ่อนต่ออีก1วันนะครับลักษณะเช่นนี้จะทำให้กลุ่มฝนฟ้าคะนองเนี่ยสามารถมีกลุ่มฝนเริ่มกระจายตัวเกิดขึ้นได้แล้วก็ปริมาณของฝนในวันพรุ่งนี้นะครับอาจจะมีการกระจายตัวได้ดีกว่าวันนี้เนื่องจากว่ากระแสของลมบนเนี่ยจะเริ่มอ่อนกำลังลงตั้งแต่ช่วงเย็นย่ำค่ำมืดของวันนี้เป็นต้นไปและในช่วงวันจันทร์ที่ 25 มีนาคมก็จะอ่อนกำลังลงนะครับเหลือเพียงแค่กระแสของลมฝ่ายตะวันตกซึ่งเป็นลมระดับบนที่ปกคลุมบริเวณทางภาคเหนือและก็อีสานตอนบนเท่านั้นนะครับและเพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นภาพอย่างเป็นรูปธรรมแอดมินขออนุญาตครับพาท่านผู้ชมนะครับมาเช็คกระแสของลมบนชั้นบรรยากาศระดับยอดเมฆนะครับในช่วงเวลา 10 นาฬิกาของวันจันทร์ที่ 25 มีนาคมหรือว่าเป็นช่วงสายๆนั่นเองนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นแล้วว่าสเกลสีที่ปกคลุมบริเวณทางประเทศไทยตอนบนจะเหลือเพียงแค่สเกลที่เป็นสีส้มก็คือมีกำลังแรงมากที่สุดแล้วนะครับโดยวัดค่าได้ประมาณตั้งแต่ไม่เกิน 40 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่ามีกำลังแรงลมค่อนข้างอ่อนนะครับแล้วก็สเกลที่เป็นสีเขียวจะอยู่ที่ประมาณ 20 กว่ากิโลเมตรนะครับและพื้นที่โดยส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นสเกลเริ่มเป็นสีฟ้านะครับจะอยู่ที่ประมาณ 10 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่คือสัญญาณว่าปริมาณของแรงลมระดับบนเนี่ยอ่อนกำลังลงแล้วในขณะที่พอเรามาดูทางบริเวณทางประเทศฟิลิปปินส์ก่อนหน้านี้หาก FC ท่านไหนที่ติดตามแอดมินแล้วก็ดูแอดมินมาเกือบจะทุกคลิปนะครับจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับในคลิปก่อนหน้าเนี่ยในช่วงประมาณวันที่ 23 มีนาคมมีแอนตี้ไซโคลนปกคลุมบริเวณทางประเทศฟิลิปปินส์แต่ในช่วงที่เราดูกันอยู่ก็คือในช่วงเวลา 10 นาฬิกาของวันจันทร์ที่ 25 มีนาคมครับแอนตี้ไซโคลนได้หายไปจากประเทศฟิลิปปินส์แล้วนะครับฉะนั้นหมายความว่าแอนตี้ไซโคลนเนี่ยได้เคลื่อนตัวลงสู่ มหาสมุทรแปซิฟิกแล้วอยู่แถวบริเวณนี้ครับใช่ครับนี่คือแอนตี้ไซโคลนที่เคลื่อนตัวลงมหาสมุทรแปซิฟิกแล้วนั่นเองซึ่งจากการที่แอนตี้ไซโคลนได้เคลื่อนตัวลงสู่มหาสมุทรแปซิฟิกนั้นเท่ากับว่าเป็นเส้นทางที่ฉีกตัวออกห่างจากประเทศไทยนะครับก็จะส่งผลกับสภาพอากาศในประเทศไทยทางอ้อมต่อไปในช่วงเช้ามืดถึงเช้าของวันอังคารที่26 มีนาคมนะครับแอดมินขออนุญาตนะครับพาท่านผู้ชมมาดูในเรื่องของความเย็นนะครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นในช่วงเวลาประมาณช่วงเช้ามืดถึงช่วงเช้าสายๆประมาณช่วงเวลา 10 นาฬิกาท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นนะครับระลอกใหม่เนี่ยที่แผ่มาจากประเทศจีนนะครับจะแผ่ลงมาเสริมนะครับจากในช่วงวันที่ 24-25 มีกำลังอ่อนนะครับในช่วงตั้งแต่ช่วงเช้ามืดถึงเช้าของวันอังคารที่ 26 มีนาคมนะครับจะมีกำลังแรงเพิ่มขึ้นโดยจะมีกำลังปานกลางในขณะที่สภาพอากาศในประเทศไทยของทุกๆวันโดยเฉพาะช่วงเที่ยงถึงบ่ายถึงเย็นในบางวันเป็นไงครับมีความร้อนก็คือความกดอากาศต่ำปกคลุมนะครับมีปริมาณของความร้อนสะสมเมื่อมีมวลอากาศเย็นที่มีกำลังแรงเพิ่มขึ้นนะครับแผ่เสริมลงมาปกคลุมนะครับมาเจอกับปริมาณของความร้อนหรือว่าเจ้าถิ่นประจำประเทศไทยบ้านเราเป็นไงครับก็จะทำให้เกิดการปะทะกันของมวลอากาศเย็นช้อนร้อนชื้นนะครับหรือว่าพายุฤดูร้อนโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าและเสี่ยงลูกเห็บตกในบางแห่งจากนั้นแอดมินขออนุญาตครับพาท่านผู้ชมกลับมาดูในเรื่องของฝนฟ้าอากาศนะครับในช่วงตั้งแต่บ่ายเย็นย่ำค่ำมืดของวันอังคารที่ 26 เป็นไงครับสภาพอากาศฝนฟ้าอากาศในประเทศไทยตามสเกลสีที่ให้นะครับเริ่มมีการกระจายตัวปริมาณของกลุ่มฝนได้ดีครับแล้วก็มีรูปสายฟ้านั่นหมายถึงว่าเสี่ยงที่จะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นในบางแห่งนะครับในบางพื้นที่เป็นสเกลสีเขียวสีเหลืองแล้วก็มีสีส้มนั่นหมายถึงปริมาณของฝนตั้งแต่เสี่ยงฝนตกหนักปานกลางถึงฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งได้ด้วยครับในช่วงระหว่างวันที่ 26 ถึงช่วงวันที่ 27 ในเรื่องของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงที่ปกคลุมบริเวณทางประเทศไทยนะครับมีปริมาณของฝนเพิ่มขึ้นลักษณะสภาพอากาศจะคล้ายๆกันนะครับปริมาณของฝนหรือว่าแนวโน้มปริมาณของฝนจะเริ่มค่อยๆลดลงตั้งแต่ช่วงวันที่ 28 ถึง 29 มีนาคมเป็นต้นไปนะครับเนื่องจากว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณทางประเทศไทยนะครับด้วยกำลังปานกลางจะแผ่ลงมาปกคลุมในช่วงของวันที่ 26 และก็ 27 จากนั้นบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นมีแนวโน้มจะเริ่มอ่อนกำลังลงตั้งแต่ช่วงวันที่ 28 ถึง 29 มีนาคมเป็นต้นไป นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ปริมาณของฝนในประเทศไทยกำลังจะอ่อนกำลังลง หรือว่ากำลังจะลดลงช่วง 28-29 มีนาคมเป็นต้นไปนั่นเองครับ จากการที่แอดมินได้อธิบายนะครับสภาพอากาศตั้งแต่ช่วงเย็นย่ำค่ำมืดของวันนี้จนถึงช่วงประมาณวันที่ 29 มีนาคมนะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทางประเทศไทยนะครับ โดยเฉพาะทางประเทศไทยตอนบน แล้วก็ทางภาคใต้ตอนบนนะครับ ให้ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากในช่วงนี้มีสภาพอากาศร้อน และในช่วงตั้งแต่วันที่ 26 จะมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาด้วยกำลังแรงขึ้นนะครับ จะทำให้สภาพอากาศแปรปรวนจึงขอให้ดูแลรักษาสุขภาพนะครับ ข้อควรพึงปฏิบัติในช่วงระหว่างวันที่ 26 ถึงช่วงประมาณวันที่ 29 มีนาคมนะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทางประเทศไทย ให้ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าร้องฟ้าผ่า และลูกเห็บตกในบางแห่งนะครับ โดยเฉพาะในช่วงที่มีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในช่วงวันแล้วก็เวลาดังกล่าวไม่ควรอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้าง แล้วก็ป้ายโฆษณาที่ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับสำหรับเกษตรกรก็ควรเตรียมการป้องกันระวังความเสียหาย ที่อาจจะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตร และอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับสัตว์เลี้ยงของตนไว้ด้วยครับ จากนั้นมาเช็คสภาพอากาศรายภาคในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยา บริเวณทางภาคเหนือท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่า จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับจะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นในช่วงตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากจะเป็นทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 17-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 36-40 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศร้อนมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นในช่วงตอนกลางวัน โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู ขอนแก่น ชัยภูมิ และนครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-38 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด จะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นในช่วงตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี และทางราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส สูงสุด 38-40 องศาเซลเซียส กระแสของลมใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศร้อนกับจะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นในช่วงตอนกลางวันทางตอนบนของทางภาคตะวันออกนะครับ โดยจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาเซลเซียส สูงสุด 13-37 องศาเซลเซียส กระแสของลมใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกอากาศจะค่อนข้างร้อนในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียส สูงสุด 34-37 องศาเซลเซียส กระแสของลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศจะค่อนข้างร้อนในตอนกลางวัน ปริมาณของฝนเล็กน้อยในบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส สูงสุด 36-38 องศาเซลเซียส กระแสของลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงอยู่ประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานคร ปริมณฑลอากาศจะค่อนข้างร้อน แล้วก็จะเกิดฟ้าหลัวเกิดขึ้นได้ในช่วงตอนกลางวัน โดยฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 27-28 องศาเซลเซียส สูงสุด 35-38 องศาเซลเซียส กระแสของลมใต้มาด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เอาละครับ แอดมินจะกลับมาอัปเดตให้อีกครั้งในคลิปถัดไปนะครับ ก่อนจะจากกันแอดมินขอคนละ 1 กำลังใจเท่านั้น หากท่านใดที่ฟังคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง แล้วกดเลือกทั้งหมดนะครับสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินสิทธิคนจน คนนี้คนเดิมก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ